สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน escepe doors obby กันนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็อันนี้เป็นเกม Doors แต่ว่าเป็น Doors แบบ obby นะผมทุกคนมาครับผมทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเค อะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นเจ้ากิจครับผม อะไรวะ อ๋อมันต้องซื้อครับผมเราสามารถซื้อตัวละครได้นะอันนี้เป็นเอ่อเจ้าซีครับผมใช่ไหมแล้วอันนี้คือไรฟรี ฟรี ฟรี ฮัลโหลฟรี <laughs> What วะโถเพื่อนแล้วก็บอกเราฟรีอันนี้เป็นเจ้ารัฐครับผมเราสามารถแปลงกายได้นะผมทุกคนถ้าใครอยากซื้อเนาะอันนี้เป็นเจ้าซีครับผม อ่าแล้วก็ figure แต่เดี๋ยวนะ ผมข้องใจกับการคำว่าฟรีมากเลยอะทุกคน <laughs> อันนี้จะเป็นพวกผมนะผม This is free อ๋อต้องเป็น วี ไอ พี เท่านั้นโอเคอันนี้เป็น เอช ดี อะไรคือ เอช ดี โอ้โหมี เอช ดี ด้วยมาครับผมทุกคน First time ตัวยังไม่รู้เรื่องเลยเพื่อน <laughs> เอาละครับผม ถ้ามันจะแบบดูเบอร์เบอร์ไหมชัดๆมันชัดๆเบอร์เบอร์เว้ยเพราะว่าพี่อาจจะปรับสูง เอาละตอนนี้อันนี้เป็นห้องไม้กางเขนน่าจะห้ามโดนครับผมไปกันยาวๆฮะ ฟึบเอ้า อะไร โอ้ <laughs> อะไรวะเอ้า ห้ามอยู่นานเหรอใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้วครับผมห้ามอยู่นานก็ได้ดิก็ได้ดิปะโถเอ้ยก็ไม่บอก ฟึบฟึบ เฮ้ยพี่ว่าพี่พี่ปรับลองปรับภาพต่ำๆกว่านี้หน่อยไหมเมื่อกี้มันชัดเกินไปครับผมนี่เป็นไง โอ้อะไรวะ <laughs> มันอะไรของมันวะ งงไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหนิดนึงก็ไม่ได้ครับผมนิดนึงก็ไม่ได้ครับผมมา ยาวๆกันไปครับผม อันนี้โอ้อันนี้กระโดดข้ามอันนี้ครับผมเออว่ะเขามีอะไรให้เล่นหลากหลายดีว่ะทุกคนโอ้โห ตูทำอะไรผิดเพื่อนโอ้โหเพื่อนตูทำอะไรผิดวะมันต้องกระโดดแบบตามระบบจริงๆครับผมทุกคนเนี่ยดูนะมาทางนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทางนี้นี่เราถึงจะผ่านครับผมซึ่ง มันโคตรไม่ใช่ครับผม มันโคตรไม่ใช่แบบงงๆ อะไรวะนิดนึงก็ไม่ได้เนาะนิดนึงก็ไม่ได้ครับผมโอเคไหมทุกคนแบบนี้นะเราน่าจะแบบว่าเออนี่ครับผมมันน่าจะสนุกกว่าครับผมไม่ใช่เลยหรอกอย่างนี้ <laughs> อย่างนั้นคือหัวมันติดเพดานครับผมนี่เป็นไงอ่ะเออนี่มันจะได้เหมือนโดหน่อยใช่ไหมอะไรวะเนี่ยลูกตาลูกตาซิกน่าจะโดนไม่ได้ขอเทียนหน่อยเถอะเพื่อนโอ้โหไม่ได้ด้วยใช้ไม่ได้ด้วย มาครับผม แบบนี้เราได้ยาวๆฮะแบบนี้เราได้ยาวๆเอ้ยอะไรวะ <laughs> ทางนี้ อันนี้เป็น เป็นโต๊ะโต๊ะสีแดงก็โอ้โหโต๊ะสีแดงก็ไม่ได้เหรออันนี้เป็นเก๊เก๊สีแดงครับผม เอาละฮะเราไปยาวอันนี้มันไม่มีโหมดง่ายโหมดยากครับผมมันโหมดเดียวเลยเนาะ โอเคครับผมเล่นแบบ first person ง่ายกว่าครับผม first person person <laughs> อะไรวะ first person <laughs> เอาละครับผมโอ้ยเอาไอ้จ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน บางทีก็ให้ตัวกระโดดก่อน ใช่ไหมโอ้โหคนยังไม่ได้กระโดดก็เอาซะแล้วอันนี้โดดตู้ได้ไหมอืมไม่มีปัญหาครับผมแค่ห้ามโดนอะไรแดงๆแบบนี้ครับผมแดงๆเจ๋อย่าเอาไปครับผมโอ้โห เอาละครับผม Doors สไตล์ obby แบบ เขาแต่เขาก็ทำดีนะเขาใช้แบบว่า map เนี่ยเอ้า เขาวงกตเหรอ เรียกว่าแทบจะเป็น map Doors แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมทุกคนเฮ้ย ไม้กางเขนสีดำก็มาว่ะ เหมือน map Doors เหมือนอะไรทุกอย่างเหมือนเลยครับผมแค่แบบ <laughs> ทำไมต้องเงียบด้วยป่ะพี่ใช้สมาธิขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยเยอะอะไรวะเพื่อนเอ้า อันนี้มีไม้กางเขนสีแดงด้วย เอ้าใช่เพื่อน เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันตุย ตายตลอดเลยครับผมตรงเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ เอ้าเอ้าน่ะเห็นไหม มันก็ตุยอยู่ดีอะครับผม เอ้าโอ้โหทุกคนบทจะได้มันก็ได้ครับผมอะไรของมันวะ อะไรของมันวะโอ้โห ตุยแบบโคตรเยอะครับผมตรงเมื่อกี้เอ้า ร้อน ร้อนถึงหัวไอ้ด่านเมื่อกี้คือแบบตุยเยอะมากเลยอะ งง งงใจครับผม จ้าเป็นไงเล่าโอ้โหได้มาปรับ ได้มาปรับโอ้โห ติดหัวอีก เออถ้าเล่นแบบไม่เห็นตัวแบบ first person มันก็ first person มันก็มองไม่ค่อยชัดอีกเลยว่ะทุกคนไม่รู้ว่าเราแบบเดินโดนลาวาโดนอะไรหรือเปล่าครับผม นี่เรามาอ้อมนี่โอ้โหไม้กางเขนสีแดงแจ๋อันใหญ่หึ่มอันใหญ่หึ่มครับผม เอาละถังถังน้ำฟุบฟุบฟุบเออแบบนี้ก็ดีว่ะแบบไหนมันก็ดีหมดเลยครับผมไอ้ย่า โอ้โหตีโมตี้เกาะขาตีโมตี้เกาะขาไอ้ปามีโอ้ระวังมันกระโดดใส่ โอเคเพื่อนโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน เอาละครับผมอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับผมแทงแดงๆออกมาแต่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาดีนะทำไปเล่นก็ได้อยู่เอ้ยโอ้โหมันเอาตู้มาวาง <laughs> มันเอาตู้มาวางหมดเลยครับผม เราจะไปได้ถึงตรงไหนครับผมเราก็จะไปกันยาวๆอย่างนี้เลยฮะแล้วจังหวะนี้กระโดดไปหนึ่งทีหนึ่งสเต็ปตื้อสองทีเป็นเอ้ย เรามาถูกทางปะวะ ทางนี้เหรอ <laughs> จะวิ่งกลับไปทางเก่าด้วยครับผมเมื่อกี้เอาละอุ้ยอันนี้เป็นรูปไฟแช็กครับผม อันนี้เป็นแบบไฟแช็กโอ้มีไฟแบบร้อนแรงด้วยฮะ ฟึบนี่กระโดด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 เอาขอไม่เป็นรูปมันก็ไม่มีปัญหา ตัวเพิ่งพูดไปหยกหยก นั่นไงเห็นไหมพอเป็นรูปปุ๊บพี่จะมีปัญหาเลยครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าปัญหามัน มันเกิดจากอะไรวะไอการที่เรากระโดดไปไม่ได้นี่มันเกิดจากอะไรวะ พี่กระโดดไม่สูงพอเหรอหรือยังไง โอเคผ่านเว้ย เวลาบ่นเยอะๆมันก็จะผ่านไปเองครับผมไม่ต้องห่วงฮะ <laughs> เวลากระเดยบ่นเยอะๆมันก็จะผ่านไปเองครับผม อ้าว เจ้าซีครับผมฟึบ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 อ้อมทางนี้ไม่ได้ยากอะไรครับผมตรงนี้เฮ้ยยายา อันนี้ตึงๆนิดนึงครับผม ฟึบฟึบอ้ยาไม่มีปัญหาเฮ้ยจะพ่อ อ้าว โอ้โห เพื่ออะไรวะเพื่อนเพื่ออะไรวะถามจริงอันนี้มันมีกล่องครับผม แต่อันนั้นมันไม่มีกล่องอะดิเนี่ย ฟู โอเค ไม่มีกล่องก็ไม่มีปัญหา เอาละครับผมตรงนี้ห้ามโดนลาวาสักหน่อยห้ามโดนครับผมฟึบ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  อ๋อมานี่นี่ไงจังหวะนี้โอ้โหสีส้มเจ๋สีส้มเจ๋เหมือนจะมีปัญหาแต่ไม่ใช่ปัญหาก็โอ้ย ปัญหาแล้วล่ะเพื่อน <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือปัญหาคือมันเฉียดนิดเดียวก็ไม่ได้เลยนะเว้ยอันเนี้ยจริงๆ ฟึบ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 นี่เราห้ามโดนไฟครับผมมันจะมีถึงชั้นไหนวะเนี่ย เขาทำยาวมากเลยครับผม แล้วตอนนี้เราวิ่งถึงห้องไหนแล้วก็ไม่รู้ ฟึบ โอเคครับผมอันนี้เป็นน้ำมัน เราก็อ้อมมานี่ไม่มีปัญหาผมอย่างนี้สบายหมดจดสบายหมดจดครับผม ฟึบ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 มันมีห้องบอกไหม ห้องที่สี่สิบโอ้มันอาจจะมีถึงร้อยอือหือ มันอาจจะมีถึงร้อยหรือเปล่าใช่ไหมทุกคน อาจจะมีถึงร้อยครับผมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาฮะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า ขอไม่บั๊กก็พอ เอาละเฮ้ยอะไรเพื่อนตกใจสี่สิบสองอ๋อ เอาครับผมมันมีถึงชั้นร้อยจริงๆด้วยว่ะทุกคน เอ้า โหนิดเดียวก็ไม่ได้เลยนะคือแบบอย่าขาลากครับผม เอ้าโหคืออะไรวะ <laughs> เพื่อนก็บอกอะไรของมันวะเออเออก็แค่นี้ครับผมโอ้โห ให้มันมีปัญหาแล้วเราคือคือเราจะเก่งทำไมวะอันนี้มีหมุนด้วยโอ้โหอันนี้มีหมุนด้วยดูดูโอ้โหจะเจอเจ้าซีกไหมมีการเจอเจ้าซีกเกิดขึ้นไหมโอ้โหนี่มันทะเลแดงเจ๋ครับผมเดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนอันนั้นประตูหลอกครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหห้องที่สี่สิบหกอันนี้เราต้องอ้อไหม โอเคก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโอ้เจ้าซีกเอาละผมไป ยาวๆไปครับผม ไม่มีอะไรนะห้องเจ้าซีกไม่มีอะไรเลยครับผม นี่นี่มันจะมีห้องฟิกเกอร์นี่ โอเคครับผม เฮ้ยฟิกเกอร์ นั่นนายทำอะไรน่ะใช่นายหรือเปล่า <laughs> นายทำอะไรวะเพื่อนฟึบเรากระโดดมาดิแล้วก็มาทางนี้ <laughs> เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเราต้องกระโดดฟึบ นี่ไง โอเคครับผมโอ้โหก็ไม่มีอะไรยากนี่หว่าก็ไม่มีอะไรยากนี่หว่าโถ่เอ้ย อะโถ่เอ้ยฟึบทางนี้ครับผม เอาละฮะโอ้โห มือฟิกเกอร์โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> โห ดูดิทุกคนมือฟิกเกอร์ครับผมโอ้โห อ้าว เจ้าเจฟ มาขายเสื้ออีกแล้วเหรอเจ้าเจฟไม่มีของเลยใช่ไหมมีไฟแช็กอยู่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นึกว่าไฟแช็กเสื้อ โหบ๊อบบ๊อบนอนได้แบบว่า ไอ้เจ้าฮอลโอ้โห เอาละครับผม หูฮอล นั่นนายเหรอ เอาละฮะเอาละฮะโอ้โหมีเจอฮอลด้วยครับผมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาปัญหาเป็นปัญหาของไอ้ฮอลว่าผมปัญหาของพี่เนี่ยแหละฟึบฟึบฟึบอือ มันเป็นยังไงวะเพื่อนมันเป็นยังไงวะเพื่อนโอ้โหเราต้องแบบสุดก่อนนะผมต้องสุดก่อนค่อยกระโดดนะฮะไม่งั้นมันกระโดดไม่ได้เว้ย วู้ <laughs> โอเคครับผมไปกันยาวๆฮะโอ้โหมันน่าจะมีถึงชั้นร้อย เออ เรื่องแค่นี้ก็เป็น อือเราต้องกระโดด คือเหมือนกับว่าเราโอ้โหอะไรวะเพื่อนเหมือนเราต้องกระโดดตรงกลางไว้เลยครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเวลาเราไปถึงนู่นน่ะขอร้องเถอะเพื่อน save ขอร้องเถอะถ้าเราไปถึงนู่นน่ะมันต้อง เอ้ยทำไมมันมีปัญหาจังเลยวะ โอ้โห เออแค่นั้นแหละโอ้โห แอมบูธ เออเราจะเดินยังไงวะเนี่ย แอมบูธถูกแอมบูธถูกตึงครับโอ้ยมันมองเราด้วยว่ะดูดิโอ้มันมองเราว่ะ เฮ้ยเจ้ากิจครับผมโอ้โห โอ้โหหลายห้องครับผมเราเจอเจ้ารัดเจ้าอะไรเยอะแยะไปหมดครับผม โอเคโอเคโอ้โห อือนิดนึงก็ไม่ได้เลยครับผมทุกคนมันจะมีแบบเหมือนจุดตกอ่ะ มันจะมีเหมือนจุดตกอยู่ครับผมอ้าว ฮะ อะไรวะ ไม้หลอกเลยหรือยังไง เอาละครับผม แบบ first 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 person ดีกว่า <laughs> แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบครับผม ฟึบฟึบโอเค หอไม้กางเขนสีแดงครับผม โอ้โหดูเดือดกันเลยทีเดียว ดูเดือดกันเลยทีเดียวครับผมตอนนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อน เอ้าเมาส์เป็นไรวะ คือเหมือนบางด่านอะบางด่านมันต้องแบบเห็นตัวหน่อยอะไม่รู้ดิ รู้สึกว่าเห็นตัวมันก็ดีในบางด่านครับผม และไม่เห็นตัวมันก็ดีในบางด่านครับผม นั่นน่ะสิ ฟึบแฟบฟึบแฟบฟาบฟึบโอ้โห มือ figure จะเยอะไปไหนครับผม อะไรวะเนี่ยกุญแจหัวกะโหลกยักษ์ ว้าว Siren โอ้โห มี Siren ด้วยครับผม เอาละฮะ โอ้โหเขาทำมาดี เฮ้ย อะไรวะน่ะ ในห้องนี้มีอะไรไหม ยังจะมีแวะไปดูขอซื้อยาก็ไม่ได้ครับผม <laughs> ว้าว Siren มันมองหน้าว่ะ ดูดิมันมองหน้าว่ะทุกคน เออ คิดว่าฉันกลัวมั้ง ไปดีกว่า อ้าว อ๋อ มันเป็นแบบนี้ครับผม ไปฮะ ยาวๆกันไป เอ้าโอ้โห นิดนึงก็ไม่ได้ ปึ๊บ อือหือ คืออะไรวะ เฮ้ย คือเหมือนมัน มันไม่ได้เลยครับผม นิดนึงก็ไม่ได้ฮะ บางทีนะ โอ้โห มันเกินไปเพื่อน มันเกินไปเพื่อน มันเกิน มันเกินไปเพื่อน มันเกินไปเพื่อน ฟึบฟับฟับฟับ โอ้ยย่า ฟึบ นี่ไง โหแต่แบบอย่างนี้ก็หัวติดนะ <laughs> เออ ถ้าเล่นแบบมันแล้วแต่อย่างครับผมทุกคน จริงๆ อันนี้อาจจะมองว่าหัวติดแต่มันก็ เอ้ย ก็กอบบินมาทำอะไรวะ ไอ้กอบบินมันถือไม้กางเขนมาด้วย เอาไงดีวะเนี่ย โอเคครับผมผ่านไปได้ สปิตี้ เกอย่า <laughs> ขอร้องเกอย่ามาทำอะไรฉันนะ ฟับโอเค ผ่านสลุยครับผม ผ่านสลุย <laughs> โอ้โห มันไม่ฉลุยตรงนี้แหละ เฮ้ย มันเอ้ย โอ้โห มันก็ยากอยู่นะ จริงๆ แอบยากอยู่นะผม วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ไม่ได้ว่ะ อย่ากดรัว อย่ากดรัวปามี่ อย่ากดรัวขอร้อง เมาส์มันไม่ได้ค่อยสามัคคีกับเราเท่าไหร่ <laughs> เมาส์มันไม่ได้อยากจะสามัคคีกับเองเท่าไหร่นะปามี่ ขอร้องอย่ากดรัว เออ นั่นละ โอ้สะพานแขวนครับผมสะพานเอ้ยจะมา เออ โอ้ เกือบเข้าหน้า ฟับฟึบฟับ แมปนี้นี่คนต่างชาติน่าจะเล่นเยอะด้วยครับผม อ้าว อะไรของมันวะเนี่ย เอ้า เราต้องกลับจากทางไหน เฮ้ย โอ้โห ยังมีไปผิดฝั่ง ยังมีอะ <laughs> ยังมีอารมณ์ไปผิดฝั่งอีกเหรอป่ะมี่ โอ้โห ใจทำด้วยเหรอวะ ฟึบฟึบฟึบโหมันเริ่มไกลนะเพื่อนเออนั่นละ อย่าไปตุยเยอะปามี่เนี่ยเหมือนจะเป็นจุด save ด้วยครับผมโอ้โห มันเหมือนจะเป็นจุด checkpoint ไอ้พรมขาวๆครับผมเอาละจังหวะนี้เราวิ่งอยู่ในห้อง Seek ครับผม ห้อง Seek เอ้ยโอ้โหไม้กางเขนสีส้ม อันนี้เป็น Seek รอบสองแล้วครับผม เอ้าโหเฉียดนิดเฉียดหน่อยไม่ได้เลยครับผม เฉียดนิดเฉียดหน่อยไม่ได้เลยนั่นไงตัวว่าแล้วไง ต้องบ่นตลอดต้องบ่นตลอดครับผมไหนลองไม่เฉียดดิปามี่วิ่งแบบไม่เฉียด ก็ได้นี่ <laughs> ก็ได้นี่เอ้าโอ้โหเพื่ออะไรวะไอ้ตัวอ้อมไม่เพื่ออะไรวะ ทางนู้นมีไฟครับผมไฟเยอะด้วยร้อนแรง ร้อนแรงโอเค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  เฮ้ยเมาส์ไม่สามัคคีแก ตีอะเมาส์แล้ว <laughs> ทุกวันนี้ตีอะเมาส์แล้วทุกคน เอาละผมพูดอย่างนี้ง่ายครับผมเนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยเหมือน checkpoint เว้ย ใช่ไหมครับผม นี่เราไปทางซ้ายมาครับผมเมื่อกี้ไปทางขวาขวาร้ายซ้ายดีไง อ้อมไงโอ้โหมันก็เท่ากันไอ้พอดีนี้แหละทำมาอยากเท่ากันปะโถเอ๋ยเอาละครับผมวู้ฮู้ เพื่ออะไรวะเราจะรีบวิ่งเพื่ออะไรวะก็ไม่เข้าใจเราก็วิ่งไปเรื่อยๆก็จบแล้วใช่ไหม ฟึบ นั่นไงตัวว่าแล้วไงไอ้เจ้า สีส้มๆเนี่ยดูนะว้าวเออให้มันไปก่อนว้าวนั่นแหละไอ้สีส้มๆเนี่ยให้มันให้มันเลยตัวเราไปก่อน โอ้ตรงนี้โอ้ สามัคคีคือพัง นั่นไงตัวว่าแล้วไง สามัคคี สามัคคี เออสามัคคีคือพังพังเออนั่นละโอ้โหเป็นไงล่ะเรามาว้าวว้าวทุกคน เจ้าเดฟว่ะ วู้ เจ้าเดฟก็มากับเขาด้วยครับผมโอ้โหไม้กางเขนโอ้โหเนี่ยพี่ไม่ชอบอันนี้เลยว่ะจริงๆนะ นะเห็นไหม มันแบบ มันแบบมันไม่มีมุมบอกอะจริงๆอือหือตุกจะปีนโซ่ทำไม เออโอ้โห มันยากเหลือเกินก็โอ้ยอะไรวะ คือมันกดดันจริงๆครับผมทุกคนเวลาที่เราเล่นแบบ อืมตึงๆแล้วพี่พูดไม่ออกว่ะ <laughs> มันกดดันจัดโอ้โห ดีไปทำอะไรมาเนี่ย เออ ทำไมมันดูโหดขึ้นทำไมมันดูโหดจังอันนี้มันไม่เป็นมีปัญหาครับผม เหมือนอันรูปภาพอ่ะมันจะห้ามยืนนานหรือเปล่าพี่ก็ไม่เข้าใจครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหสบายอะโอ้โหอาย ดีอีกไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมตาสว่างลืมเลย ไอ้อายนี่มันต้องอยู่ห้องแรกๆไม่ใช่หรอวะมาอยู่ตรงห้องหลังเลยตัวเป็นบอสไปได้ <laughs> โอ้โห แล้ว อือหือโอ้โห เนี่ยถ้าพี่ใช้แบบ first person แบบเนี้ยอือหือ มันจะตึงๆนิดนึงครับผม แปดสิบเจ็ดแล้วเหรอ อันนั้นห้องหลอกครับผม อันนี้ห้องลวง <laughs> ฟึบ อือหือรู้เลยรู้เลยว่าเลนไหน มันจะมีไม้จริงไม้หลอกครับผม อ่าให้เราเดินแบบสลับก็ได้นะจริงๆแล้วอะ ฟึบฟึบฟึบ เออไอ้โอ้ยเกือบ เอาละห้องนี้ ห้องนี้ดูดี <laughs> โอ้โหขึ้นกลางจบเลยครับผมเอ้า อะไรวะ โอ้โหแล้วก็เริ่มไกลด้วยนะเพื่อนเริ่มไกลด้วยนะตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหานี่ไงเป็นไง <laughs> โอเคครับผมด่านนี้ละ อะไรวะเนี่ย มีเสียงด้วยโอ้ ทุกคนครับผมมันเป็นห้องไอห้องมืดใช่ไหมจะมีเจ้ารัดวิ่งมาป่ะวะ โหระบายผือมากห้องมืดโอ้โหแล้วทางยาวแบบนี้ โอ้โหโอ้โหดูวิ่งไงเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวครับผมก็ไม่มีอะไรนี่หรือเจ้ารัดจะวิ่งมา มาเปล่า จะเอ๋ <laughs> โอ้โหยังมีทางยาวเฮ้ยเขาทำมาดีครับผมค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดสูงนะ สำหรับเกมดอนี้โอเค อย่าไปอย่าไปพลาดแล้วไปวิ่งไกลก็พอขอแค่นั้นเลยเพื่อน ฉันก็ไม่ได้ขออะไรนายเลยจริงๆฉันขอแค่นี้แหละเพื่อนอย่าไปอย่าไปย้อนไกลเออนั่นละโอ้โห ไอ้เจ้ายิ้มครับผม ฟึบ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 โอเคโอเคโอ้โห เฮ้ย แจ็คมาอยู่ห้องนี้เหรอ นี่แจ็คมาอยู่ห้องนี้เหรอเนี่ยเอาละครับผมกระโดดกระโดดไปโอ้ย แม่มือเองนี่นะฟิกเกอร์ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะฟิกเกอร์มือเองอะ อ่ามันคือตรงนี้ <laughs> ฉันไปกระโดดผิดฝั่งนิดหนึ่งเนี่ยมันกระดูกกระดูกอะไรวะเนี่ย run เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันมีคำว่า run ด้วยครับผมเอาละฮะ อะไร ชาโด แกเป็นอะไรของแกชาโด เอาละครับผม เฮ้ยฟิกเกอร์แกทำอะไรของแกน่ะ เราต้องเข้าไปห้องไหนอะเราต้องไปตรงนั้นเหรอ ฟิกเกอร์ <laughs> แล้วฟิกเกอร์ไปเกาะอะไรอย่างนั้นน่ะฟิกเกอร์จะช่วยไหมจะช่วยนายได้นะจริงๆแล้วอะนายไม่ต้องไปเกาะตรงนั้นก็ได้ฟึบกระโดดขึ้นนี่ขึ้นนี่โอ้โหไม่มีปัญหาครับผมเอาแล้วเก็บฟิวไม่ได้เหรอ เฮ้ยทางนั้นมันเป็นห้องลับปะ โอ้จบไปที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมทุกคนผ่านแล้วครับผมเย้ วู้ฮู อันนี้เป็นฟอร์สองนะผม coming soon นะฮะ อันนี้เฮ้ยทางนี้ไปได้ไหม ลองไปลองไปดูไม่ได้ครับผม โอ้โห เสียดายเลย อันนี้เป็นฟรีครับผม น่าจะเป็นแบบของพวก วี ไอ พี นะอย่างที่บอก ใช่ปะ ทำไมมันไม่ได้อะ ชึบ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 ได้เลยบ้างวะ ไม่ได้ครับผม อันนี้เป็น Shadow โห <laughs> เฮ้ย เอา เฮ้ย Shadow เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้นึกว่าตุยไปแล้วตกใจหมด เป็น Shadow สามารถเป็น Shadow ได้ด้วยครับผมทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูเจ้าเดฟ Hi thanks for playing the game โอเค thank you มากเพื่อนที่ทำเกมนี้มา ว้าว ดูดิ ฉันเป็นเจ้าเดฟว่ะทุกคน <laughs> อ่า แล้วเจ้าเดฟอ๋อเจ้าเดฟอ้าว โอ้โห เจ้าเดฟอะไรของมันวะ เจ้าเดฟก็ตุยว่ะทุกคน ก็โอเคครับผมทุกคน โอ้โห วันนี้ก็ต้องจบไปนะผมใน escepe doors obby นะผมทุกคน วู้ฮู้ ดีเลยครับผม ใครอยากมาเล่นนะผม มันมีถึงชั้นร้อยนะผม อ่า นี่ครับผม มาเจอ figure ห้อยหัวอย่างนี้ได้ครับผม โอเคครับผมทุกคนยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม โอ้โห มาว่ะ ถึงชั้นร้อยแล้วว่ะ <laughs> ไอ้ figure เอ้ย น่าสงสารเหลือเกินเองเนี่ย